ระหว่างที่กำลังให้ความสนใจกับการโอนเงินหมื่น ผ่านทางพร้อมเพย์อยู่ในเวลานี้นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะเรียกประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจจะกำหนดกรอบโครงการในเฟสถัดไปก็คือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โดยมีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะแจกรอบละ ห้าพัน เพื่อลดภาระทางการคลังค่ะ โครงการแจกเงินหมื่นบาทสำหรับผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในตอนนี้นะคะ กระทรวงการคลังดำเนินการโอนเงินไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน รวมกว่า สิบสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะคะ ซึ่งจำนวนนี้ก็มีการโอนยอดเงินไม่สำเร็จกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คน สาเหตุเป็นเพราะว่าบัญชีเงินฝากของผู้ได้รับสิทธิ์มียอดเงินต่ำกว่าเกณฑ์ บางบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวจนถูกปิดบัญชี บางส่วนยังไม่ได้เชื่อมกับการระบบพร้อม